สวัสดีครับ ผมเอก DoCycling ครับ วันนี้พามาพบภายในของ Rockshox Sid Select นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมา detail ให้ฟังว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือภายในนะครับ นี่คือชุดของห้องลม นะฮะส่วนนี้คือชุดของ damper ที่ไว้ใช้มี rebound compression นะครับ ตัวนี้เป็นแบบรีโมทนะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่า เหมือนระบบมันแปลกๆเขาเรียกไงนะครับ rebound มันว่าวๆนะครับหรือมีจังหวะฟรีแสกแปลกๆนะครับ เนี่ย มันจะมีจังหวะแปลกๆอยู่นะครับ ผมคิดว่าน้ำมันมันพร่องนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ ถอดออกมาเนี่ยมีอาการ stuck down นิดหน่อยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยจริงๆมีคู่มืออยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ง่ายมากแต่ปัญหาก็คือว่าถ้ามัน stuck down แล้วต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ clamp นะครับ เราก็ไขเจ้าตัวนี้ออกมานะครับ เพื่อระบายแรงดัน ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วนะครับ ก็สังเกตคำเตือนบนฝานี้ได้นะครับ มีเจ็บแน่นอนครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็ ทำมา ให้จบเป็นตัวนะครับ จริงๆเขามาเป็นคู่นะครับ มีตัวมีเป็นโช้คกลางซิดลักนะครับ เดี๋ยวจะทำพร้อมกัน นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ